สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆ ฮ้อนๆ ครับพี่น้อง พอดีมีพ่อ FC เพิ่นมาเล่นนำครับ พู้นรถเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเข้ามานั่งล่ะครับพี่น้อง น้องชายก็ไปเอาเนื้องัวมาครับ สวัสดีครับพ่อ ชื่อหยังนอ
สวัสดีครับ
พ่อชื่อหยังนอครับ
ชื่อ อบต. พลครับ
โอ้ เพิ่นมาแต่บ้านนี้ บ่าวนิพนธ์เลยครับพี่น้อง มาแต่สกลเนาะ
แม่นครับ มาแต่สกลครับ
มาแต่สกลแล้วก็มาเอาบุญบั้งไฟบ้านปะอาวเลยเนาะครับ
แม่นครับ แม่น
บ้านปะอาวนี่สิอยู่ตำบลในเมือง เอ้ย ตำบลไอ้ปะอาว อำเภอเมืองครับ ก็สิอยู่ถัดจากบ้านผมไปนี่อีกประมาณบ่ถึง 10 โลเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันขี่เข้าไปตรงบ้านหนองขอนนะครับ เพิ่นมาแต่อำเภอคำตากล้าครับ บ้านเดียวกันกับบ่าวนิพนธ์ แต่ว่าบ้านเกิดเพิ่นอยู่บ้านปะอาวเลยเนาะ
บ่ บ้านเกิดพ่อ
บ้านเกิดพ่ออยู่บ้านปะอาว แต่ว่าเพิ่น ตอนนี้เพิ่นอยู่คำตากล้า แม่นครับ เพิ่นมาเล่นนำ <laughs> ครับ ผมก็ว่ามันเกือบผมกำลังสิออกจากบ้านไปซื้อของมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นครับ เพิ่นมาเอาบุญบั้งไฟบ้านปะอาว นำนี่เนาะครับเนาะ บ้านปะอาวนี่ก็สิมื้ออื่นเด้เนาะครับ มื้ออื่นกับมื้อฮื้อ มื้ออื่นแห่ แล้วก็มื้อฮื้อจูด
แม่นครับ
ครับ เสาร์อาทิตย์ บ้านผมก็คือกันครับ ตำกันสองตำบลอยู่ใกล้กันครับ ก็ข้ามแค่แม่น้ำเซไปก็เป็นบ้านดอนซี บ้านดอนซี แล้วก็บ้านหนองขอน เข้าหนองขอนก็เข้า เอ้ย เข้าหนองช้างก็เข้าปะอาวด้วยเนาะครับ
แม่นครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป
ก็ดีใจนะครับ ที่เพิ่นมาเยี่ยม พ่อเพิ่นมาเยี่ยมนะครับ
ติดตามมาโดน
<laughs> ผมก็ตกใจ ผมอยู่ในห้องน้องเขาไปเอิ้นว่างั้น ไผน้อคือบ่ได้ว่าผู้ใดมาวะ <laughs> ตกใจครับพี่น้อง
มาแบบอันนั้นเลยเด้
ก็ดีใจนะครับ เพิ่นมาเยี่ยมมายาม เพิ่นแวะมาเยี่ยม สิไปเติมแก๊สบ่ครับ
แม่นครับ สิไปเติมแก๊ส
เพิ่นต้องผ่านบ้านผมครับ ก็เลยขี่รถเข้ามาหา <laughs> ก็ดีใจหลายครับ
ติดตาม ติดตาม FC เป็น FC ครับ
ครับ เดี๋ยวมามื้ออื่นถ้าผมเข้าไป เดี๋ยวผมก็สิเห็นผมอยู่ดอกครับ ผมก็สิถ่ายคลิปนำขบวนล่ะครับ ถ้าผมไปปะอาวน่าสิใหญ่กว่าอยู่บ้านอยู่ดอกครับ เพราะว่าต่อขบวนแห่สิหลายกว่า เพิ่นว่า พ่อเพิ่นว่า 12 ขบวนเด้เนาะครับเนาะ
12 ขบวน
แม่นครับ
มื้อแลง
ฮ้อนเนาะ อยู่บ้านเฮานี่
แม่น ฮ้อนคือกันล่ะ อยู่คำตากล้าก็บ่ต้องพูดถึง ฮ้อนคักขนาด
ลงมาแต่สกลครับ เพิ่นลงมาเมื่อวานเนาะครับ
แม่น ก็ลงมาเมื่อวาน 4 โมง 4 โมงครึ่ง
ครับ ก็ดีใจเนาะ เพิ่นมาเยี่ยมมายามครับ <laughs> บ่ว่ากันครับ บ่ว่ากัน
โอ้
มาเยี่ยมมายามฮอดบ้าน
มางวดหน้าจังสิเอาหมูโอเคมา งวดนี้มันชุลมุนจังได๋เนาะ
ดี ก็สิดีอะครับ ว่าฮู้จักบ้านไว้เนาะ
เพราะว่า ก็อยู่บ้านเพิ่นก็ประชุมสภาอยู่เหมือน แต่ว่าขอลาเพิ่นมา
เพราะว่าเพิ่นเป็น อบต. นะครับ พ่อชื่อหยังเนาะครับ ลืมถามชื่อ
อบต. พลครับ
อบต. พลนะครับ ตำบลหยังครับ
ตำบลหนองบัวสิม
ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากล้านะครับ พี่น้อง ก็ดีใจครับที่เพิ่นมาเยี่ยม ผมก็ เพิ่นก็มาฟ้าวๆ นะครับ มากับหลานบ่
แม่นครับ มากับหลานไผ
โอเค โอเคครับพี่น้อง ก็ดีใจนะครับ FC มาเยี่ยม มายามฮอดบ้านฮอดซองนะครับ
ผู้ใดวะ
FC มาหา จะคน มาเด้อพี่น้อง มาบุญ
เอ๊ะ เสื้อแดงเลยวะ
ต้มซี้นครับ เสื้อแดงเนาะ เปื่อยๆ คือบ่เอาเพียใส่
บ่ทันฮอดเวลา
ตอนนี้พะโล้
เอ้า เนี่ยนั่น ปอดมันฟูขึ้นเนี่ย มันเหี่ยวลงดอก
ซี้นงัว ผู้ใดดอก คนไปงัวผู้ใดอย่างเงี้ยหรอ
งัวนี่ งัวฟาร์มเขาเจ้า
ฮะ
งัวขุน
งัวขุน บ่มีงัวบ้านเนาะ
บ่
หาบ่ได้ เอาจักกิโลข้าวปุ้น สวัสดีกล้องนะ
ค่ะ สวัสดีจ้า มาบุญเด้อพี่น้อง
มาบุญบั้งไฟครับพี่น้อง
ไฟจ้า มื้ออื่น
เอาข้าวปุ้น 5 กิโล
พ่อว่า FC สิมาอยู่บ่
ผู้ใดสิมา เขามีเยอะ
ก็มีตั้งตัวลูกค้ามาเอาห้างอยู่แล้ว ก็
ข้าวปุ้นกับผัก
กับผักนั่นล่ะ กับอันผักใส่ลาบนี่นะ
ที่พี่น้องเขาสิได้ไปตลาด
เอา ค่ำ ปลาดุกมาเลยจักกิโลหนึ่ง
มาลอย
บัว
เอามาให้ยัง
เอามาเห็นอยากแล้วเอาแบบสีเหลืองๆ หรือเอาสีแดงไปแบบว่ามีปลาดุก
สิเลือกได้ซะบ่ บ่มีหลาย
มันก็เอามาเบิ่งกิโลหนึ่ง เป็นตัวให้เขาขายพร้อม คั่วให้พร้อม มันยาข้าวปุ้น มันแซ่บคือปลานิล
สั่นเอาปลาดุก โอเคครับพี่น้อง สวยนะ อีพ่อเอาสีขาวไปสั่น
เอาที่วัด
เรียกว่าคือจังเอามาสีสองรอบเหรอ
เอามาแล้ว เอามาอีก
ฮะ มื้ออื่นบุญครับพี่น้อง บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟบ้านผมครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเอาบุญบั้งไฟนำกัน บุญบั้งไฟบ้านจัดเองครับ มีหมอลำซิ่งครับพี่น้อง ก็สิได้ไปหาซื้อของครับ ค่ำเหรอ สวัสดีพี่น้องเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ตลาดบ้านหนองแกครับพี่น้อง มาซื้อปลานะครับ เมื่อกี้เข้าไปในเมืองครับ รถติดแฮง ออกมาจากบ้านบ่าย 3:40 ติดอยู่ในเมืองประมาณเกือบชั่วโมงครับ ตอนนี้ 5 โมงแลงครับ มาซื้อของไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนะครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเลาะตลาดนำกันครับ ตลาดนี้เป็นตลาดหนองแกนะครับ ออกมาจากเมืองทางไปยโสนะครับ ผมเคยพามาดูแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าปลาสิโลจักบาท ข้าวปุ้นสิมีบ่ครับ ไป ขอบคุณครับ เอากระชายครับ ถุงจักบาทครับ
10 บาท พริกแกงเอาปะ
เอาพริกแกง
น้ำยา
น้ำยาครับ
ครับผม จักถุงอ่ะ สองถุงพอปะ
เอาครึ่งโลได้ปะ
ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนึง ครึ่งกิโลเหลือแต่แกงเผ็ด เอาแกงเผ็ดได้ปะ เหลือแต่แกงเผ็ด น้ำยาเหลืออยู่สามถุง
เอาเบิดทั้งสามเหรอครับ
อันนี้ครับ
อันนี้เอาสามถุงครับ ปลาดุกสิเบิดแล้ว เอาปลาดุกนะครับพี่น้อง เอาปลาดุก 2 โล เดี๋ยวเฮาสิให้เพิ่นฆ่าให้เลยนะครับ ปลาดุกโลจักบาทครับ เบิดเท่านี้วะครับ เอา 3 กิโลครับ
ค่ะ เฮ็ดหยังคะ
ข่าควักไส้ครับ
เดี๋ยวก็น่าเนี่ยคิวนะ
ครับ
3 โล
3 โล 3 6 18 เนาะ
โลละ 70
อ๋อ โลละ 70 บ่ 21
210 บาท
ขายจักบาทครับ ผมนึกว่า 60
60 ซื้อมาพอดีสิ
<laughs> ครบไหมเนาะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อผักกันก่อนครับ ซื้อกะหล่ำ ต้องฟ้าวทำเวลาครับพี่น้อง เพราะว่าน้องเฮ็ดลาบเนื้อถ่าอยู่บ้านนะครับ เอาผักหอมไปใส่นะครับ โอ้ ผมใส่แว่นตาผมละแนมหยังบ่ค่อยเห็น ไปย้อน เลือดเบิดแล้วบ่ครับ ตายแล้ว เอาเลือดหมูได้บ่เนาะ ออกมาจากตลาดมาร้านไก่ครับพี่น้อง ร้านไก่อยู่ข้างนอก บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเลือดไก่บ่ เอาเลือดไก่สองก้อนครับ เอ้ย เอาสี่ก้อนก็ได้ครับ หนึ่งหั่น เลือดก้อนละ 10 บาทนะครับพี่น้อง พอดีพ่อให้งบมา 1,000 ใส่เบิดแล้ว ได้เลือดมาสี่ก้อนครับ ตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดแลงนะครับ แลงมีคู่มื้อนะครับ มีของกินบ้านๆ 10 บาท 20 บาท มีเบิดครับพี่น้อง นี่ก็หน่อไม้ครับ ไข่มดแดง 50 บาทครับ แม่เป้งก็ 50 บ่ครับ ยังมีอยู่นะครับ ไข่มดแดง เดี๋ยวสิกลับไปเอาเงินอยู่รถมาซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าใช้งบเกินแล้ว ซื้อกะทิ ซื้อไอ้นี่ไปนะครับ ได้หรือยังครับ เอาเดี๋ยวมาเอาเด้อครับ ไก่ไหนครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวสิถือของไปเก็บที่รถก่อนนะครับ เพราะว่าของหลาย เห็ดไข่ก็ออกแล้วพี่น้อง เห็ดไข่กองละ 50 ครับ
เอาแกงไก่แหละเนาะ เอาช้อนใส่กันแน่ ให้มันตำลง
20 มัดละ 20 สองมัด 40 ครับ ขอบคุณครับ ซื้อกะหล่ำปลีครับ แกงเห็ดขม ถุงจักบาทครับ
ถุงละ 20 จ้า
จักบาทครับ
เป็น 60 จ้า
ครับ ผักส่ำนี่ 100 ครับ เออ แพงๆ เงินบ่พออีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปเอาเงินอีกครับ ผักกันจอง เอาผักกันจองสองมัดครับ เอาสามมัดก็ได้ครับ เหลือผักหอมสดนะครับ เอ้ย ผักหอมล้วนนะครับ
เห็นหน้าแดงก็คือสีแดง ลุงอะไรเนี่ย ห้องโอ้ย มันยังดัง
ตั้งมานี่
กินเป็นหยังเราก็ได้ห่อเอาแล้ว
ใบบัวบกครับ เอ้า มัดละ 5 เหรอครับ
มัดละ 5 ครับ
คนหลายครับ ครับ เดี๋ยวสิไปซื้อผักชีลาวกับผักชีหอมครับ ผักชีลาวมัดจักบาทครับ เอาสองมัดแล้วก็ผักชีหอมสองมัดครับ ครบแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งของอยู่รถนะครับ รถกะสิหลายเป็นพิเศษครับพี่น้อง รถคนเลิกงาน คนกะสิแวะมาซื้อของนะครับ เมือกินนะครับ แนวกินนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งของอยู่รถนะครับ ว่าเฮาได้อีหยังแน่นะครับ เบิดเงิน 1,100 ครับพี่น้อง 1,100 ครับพี่น้อง บุญเนาะ สิว่าจังได๋ นี่ครับพี่น้อง ของทั้งเบิด ผัก บักแตง บักถั่ว บักเขือ กะหล่ำปลี เลือดไก่ กระไชาย ผักหอมบั่ว แล้วก็พริกแกงครับ อันนี้ก็สิเป็นพวกไก่ ตีนไก่ แล้วก็ไอ้ถั่วงอกครับ กะทิอันละ 64 บาทครับ ของเชฟเอียนนะครับ ผมจะลองอันนี้เบิ่ง แล้วก็ข้าวปุ้นนะครับ ข้าวปุ้น นี่แหละครับพี่น้อง ทั้งเบิดนี่ 1,100 ของกะแพงเนาะครับพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกัน EP หน้า คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับ ถ้ามีหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง เสียงก็สิดังแน่นะครับ ตลาดของหลายครับ ตลาดนี้ เอาไว้พ้อกัน EP หน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ